อันนี้ก็ของแม่
หลาย เลยเขารอทำคลิปอยู่ก็ไม่ยอม
แม่ตุ้มหวานใจ
อ๋อพี่ตุ้ม
มา
อลงกรใช่
หวานใจอ๋อ
ไม่ผมไม่รู้
ให้สองผืนไปฝากภรรยาสุดสวย
ไปรอคนคนเดียวเขามีขึ้นเขาด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พาขมาด้วย
อันนี้ อันนี้เป็นผ้าขาวม้าจากฟรีแลนซ์
อ๋อ
ให้สามหนุ่มเลือกเอา
โอเค 10G รับเลย
สามหนุ่มสามมุมเลือกเอา
10G รับเลย
ให้
ครับผมครับ
ให้พี่หนุ่ยแล้วก็ให้ 10G แล้วก็
โอเคนั่นแหละ
ครับ
ให้พี่แสวงนะคะ
เลือกกันเอา
ครับ
พี่หนุ่ยมีชื่อพอดี
เลือกเอาเอาตัวไหนเลือกเอาเลย
มีชื่ออยู่เขาเขียนชื่อไว้
ผมก็ เข้า
พอยายเอาไล่นี่
เลือกไม่ได้
เออ
จากฟรีแลนซ์
เข้าที่พอดี
พอดีเลย
นะคะฟรีแลนซ์
เลย
เข้าสีเลยนะ
นะคะ
นู่นสีเซตเดียวกันเลย
เออนี่เอาพอดีแล้วขึ้นเขาเลย
เออนั่น
นั่นแหละ
ตาตัมมาเลยเว้ย
อย่าไปหลอกเขาเด้อบัด
นี่ก็ได้
ขอบคุณครับ
จ้า
อะไรนะโจรพระกมาใช่ไหมเนี่ย
เออ
เขาชุบไป คนไร้ตัวจริงคนไร้ตัวจริง
ค่ะขอบคุณแม่บรรใจกับพี่ฟรีเมนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้น
พวกนั้นมันกำลังหาเลย
เอาไป
เขา ผาแอกกันนะคะเดี๋ยวไปกัน
ผมนัดเรือไว้นะ
ไป
ไปไป
ไปเก็บปูกลางโขงกันช่วงบ่ายๆ
ไปกัน ไปกันไปกันไปได้แล้วไม่รอแล้ว
ไปแล้วขึ้นรถให้ตะมอกปิดบ้าน
ขึ้นไหนกันขึ้นทางไหนกัน
ขึ้นคันพี่10G นะขึ้นท้ายเลย
อันกินน้ำรสเต็มถุงเนาะ
มาเลยครับเครื่องกรองน้ำรางน้ำฝน
นั่งหรือเปล่า
ไม่กระเช้าเราไปเอาไปไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไม้ไผ่
เอาไปปะ
มามาหนูไม่ได้มาไป
ไปขึ้นเลยลูก
รางน้ำกรอง
ลงไป ตะมอกได้ขี่รถมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อมอเตอร์ไซค์ มากับเป็นพ่อน้องละมั้งค่ะตามกันมา พ่อน้องเอามาแล้วใช่ไหม ตาหาเราก็โอ้โห ใช่ก็นั่งรถมาด้วยแต่น้อง
<laughs> เออเราไม่ได้ซื้อนมมาเนาะ มีนมเปรี้ยวไหม
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ซื้อมาลืมคาราโอเอกันอยู่มากินน้ำก่อนก็ได้เนาะชมพู่เนาะ ป้าลืมเตรียมมา
โอ้อยู่ข้างล่าง
อืม
แล้วหมาเห่าใคร
หามั่วละมาวัด
เห่าแล้วมันไปเห่าไปทางนู้นน่ะ
ไม่ค่อยมี หนุนหน่อไม้พระอาจารย์ เราไม่ได้ขึ้นมา2 พรรษาแล้วนะนี่
เหรอ
แต่ก่อนขึ้นมาทำกับข้าวอยู่วัดนี่แหละก็เลยแบบคนเรามันน้อยไงก็เลยมนต์พระอาจารย์ลงไปข้างล่าง2 วัดเลย
อีกเช้า เดินจะหลุด กิ่งออกหน้า
เอาตัวนี้ไหมแม่
ไม่เอาไม่เอาตีนเรายาว
ตัวนี้มันจะแมนความ
นิ้วยาว นิ้วชี้นี่แหละไปใส่รองเท้าเมื่อวานขาลงนิ้วชี้เนี่ยหลุดมาหลายรอบแล้วไปเก็บ เห็ดบนเขาที่นู่นน่ะ เล็บหลุดมาหลายรอบแล้ว มันระบม
เนี่ยว่าจะเอาดอกไม้อันนั้นมาก็ไม่ได้เอามา
อ้าวไปล้างไว้ไหนทำไมไม่ใส่ถุงแล้วเอามา
ไม่แม่อันดอกไม้ที่เอามาจากกรุงเทพอะนะ
อ๋อ
ดอกไม้ที่เราเอามาจากกรุงเทพนะไม่ได้เอาลงมาให้มาเลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกโอ้ดูดอกไม้นี่ตายแล้วมั้งนี่
หมดแล้ว
มันตายไปแล้ว มันมีแต่มันตาย
ดูของเล่นเขาเยอะแยะเลย
อ๋อสงบดีนะตรงนี้
อยู่ตรง ที่ใกล้น้ำ
ร่มรื่นแล้วก็สงบ
อ๋อตรงนี้เนาะ
เออ
เออเมื่อกี้มาทางนี้ก็ได้ทางนี้
อ๋อนั่นไงดอกไม้สวยจัง
อืม
อ๋อนี่จ้ะ ถ่ายรูป
เอาน้ำเปล่าเราก็ได้ไหมน้ำเปล่าเราเอามาอยู่กินน้ำเปล่าก่อนนะลูก
ไอ้น้ำไอ้นี่เรากินแล้วไงเราไม่ให้เราดื่มไปแล้ว ต้องเอาน้ำใหม่
ดูเสื้อผ้าเขาเยอะแยะเลยดูอุดมสมบูรณ์แล้วหลานเรา แม่แหม่มกับพี่สิบจีกับพี่แสวงมาเด้อชมพู่เอ้ย
ป้ายายก็มา
ทูบ
บนกันนะครับ นะ นี้อยู่ของน้องชมพู่
อ่ะโอเควันนี้จะเอาอันไหน
อ๋อ ถ่าย
ไม่มีทูบเหรอ
นี่ไงทูบอยู่ตรงนี้
กระสอบ
ฮะ ถ่ายเลย
แล้วเอากี่ดอก
ฮะ
เอากี่ดอก
ไห
ดอกเดียว
ว้น้อง
แล้วดอกเดียวปะ
ดอกเดียว
เดี๋ยว
ดอกเดียว
นี่ไฟใช่ไหม
ไฟแช็กเอามาไฟแช็ก
ใครดูดบุหรี่พ่อน้องนี่แหละดูดบุหรี่
ไปข้างล่าง
สงสัยแล้ว
นี่ไง
ทำไม
จวดจวด
ไม่เอาไฟแช็กมาหน่อย
ไปแช็คแน่
จวดก็ได้
เอาน้ำเรามาด้วยนะหนู
เอาไฟแช็กมาหน่อยทำไม
มีอยู่
จวดเอาอีจวดเอา ให้พี่มาเลยค่ะ
เจ๊เอาส้มมาหรือเปล่าเอาส้มมาให้น้องหน่อยอันนึง
ได้ไฟแช็กแล้วได้ไฟขีดแล้ว
อ๋อมี
มีไม้ขีดแล้ว
เราเอามาเอา
อ้าวนี่น้ำ
ป้าถอนเราเอามาอยู่
ฮะ
เอามาอยู่
อะไร
ส้ม
ส้ม
นึกว่าเขาจะ ไม่เคย
ไม่ได้จุดเทียนเนาะ
ไม่เป็นไรนะ
จุดเทียนแล้วก็จุดจากเทียน เอาธูปจุดจากเทียน
กล่าวเลย อ้อหมดอ้อหมด โอ้ยหนอ ลุงป้ามาหาเด้อชมพู่เอ้ยพี่สิจีมาแม่แม่มา
จับแล้ว
แม่ป้อมมาหลายๆคนเลย
อันนี้ทางเขามา ทาง มา วัดภูหลวงไปอีกทางหนึ่งไปทางนี้
แล้วแต่ขึ้นไม่หลักไม่ขึ้นก็กลับ
บัว
ไม่ขึ้นหรอกไม่ได้พากันมาส่งอยู่นั่นแหละ เหมือนเมื่อวาน
รอบไหนมาไหม
เอาชีวิตมาทิ้งหมดเลย
เอาให้ชนะทุกสารเด้อ
แค่สารนี้แหละสารที่สองนี่แหละขาดลอย
เอาให้มันขาดเลยนะว่าให้ยืดเยื้อเลยนะชมพูลำบากมาโดนแล้ว
แม่ถ้าสองขาดแล้วไม่มีสาม
ยาก
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นก็เอาให้สารนี้แหละจบไปเลย
ยากแล้วเงินถึงไหมเงินมีไหมเงินเลย แค่สารสอง FC กูก็ ตัวใครตัวมันแล้ว FC มันไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหม เอามาคนละดอกสองดอกมาดิ ไม่ติดแล้วป้าถอน
อันนี้ให้หน้านี้
โอ้พี่หนุ่ยด้วย
ไม่ใช่เข้าใจ
เขาได้ค่ะเขาได้เขาเลยค่ะ
เป็นโยมนั่นแหละ
โยมเราเป็นโยมแล้ว
เราเป็นโยมเราไม่ได้เป็นเจ้าบ้าง
ใช่อาตมา
ยายกับหัวเข่าเป็นขาเป็นยายเป็นนี่ไปหมดแล้ว
เป็นไงเมื่อวานโดนพี่ยงสัมภาษณ์นะ
โอ้ย อ้าวปากก็ได้คืนนี้ละมาลื่นพี่นุ้ย
ครับผม
อุ้ยอะไรเหรอไอ้นี่ฟิวมาใช่ สะดุ้งเลย น้องชมพู่เล่นอะไรเนี่ย สะดุ้งเลย
หยอกป้าเลย
หยอกแล้วโอ้โห
เครื่องเอเยอะแยะเลย
เป็นไปได้ยังไง เอาป้าถอนเหรอเนี่ยของป้าถอน
ไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวเอาอันนั้นมาเปลี่ยนเด้อนี่เดี๋ยวเอาทรายมาใส่ใหม่
นางฟ้าน้อยๆก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คลี่คลายเนาะ ดลใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดีนะครับ
อาจารย์ มันมีความอาจารย์ที่มีทาง
พบผมหน้าก็ เป็นเด็กดี ครับ สู้ๆนะลงมาใจช่วย ใครมันทำกรรมไว้ก็นั่นแหละนะครับ
คือนาฬิกา
เดี๋ยวเอาดินมาใส่ใหม่เนาะ กระถางแข็ง ก็ได้อยู่
ดินแข็งไปนะป้าถอน
เออต้องเปลี่ยน
ขึ้นไง
เออ
ต้องเปลี่ยน
ขึ้นไปทำ
ไป วันนี้ขึ้นไปเอาบุญน้ำกันเด้อชมพูเด้อไปกราบหลวงปู่อยู่ผาแอกกัน ไป
ทำหลังคาดีเนาะ มีแบบกันฝนได้ ใช่ครับ โอ้ ก็ทำพ่อมาทำเหรอ
โอ้ยมือช่าง
มีช่างวา
เดี๋ยวจะได้เอาอัน
ช่างวาฝีมือช่างวามาทำให้
ไอ้นั่นมันไหมที่ว่าไอ้ที่มัน
ตัวนั้นมา
ช่วยจะไม่มี
มันแลนออกมา
เอานั่นแหละขาเราก็อ่อนเหมือนกันตอน
ลืมเมื่อกี้ลืมลงมา
โอ้ย
แรกไม่มันกำลังทะเลาะอยู่กับไอ้
ช่างวาเชื่อม
อะไรนะปู่มุนี
เออผมดูช่อง
เรื่องไอ้นี่
ผมดูกับไอ้นิวแล้ว
ไหนวะ
เรื่องพวงหลีด
ว่าอยู่กับ
ไหนชมพู่เราเนาะ
มันอยู่ๆมันจะตะโกนขึ้นมากัน
ยก ผมถือแก้วกาแฟ
สุกหมดแล้ว
ขาเราก็รู้สึกยืนอยู่ขาม้อยเหมือนกันไม่
อันนี้ต้นชมพู่ กำลังออกดอกนี่ไง
ปู่มุนีอยู่มันทำแตกลงก็ยกแต่ว่าขาเราอ่อนอะไรวะแค่แป๊บเดียวนี่นะยัง
เต็มดอกเต็มเลย อันนี้พระอาจารย์ปลูกไว้ อันนี้ชมพู่สีชมพูนะ อร่อย
10 โมงเช้า
ไอ้ตรงนั้นก็กำลังหากับปู่มุนีอยู่
พวกหนูมาก็เก็บเอานี่แหละไปกิน อันนี้ต้นอะไร
แจ้ง
อ๋อ
โมงเช้าเลยมันพูด
มะปราง นี่ต้นมะปราง
เราก็ไม่เชื่อเราไม่เชื่อก็ขาอ่อนไป
ไม่คือตอนนั้นเรา ให้คือตอนนั้นจะตังเราไม่นั่นหรอกคือพอยกมาแล้วก็พอได้ยินมาเนี่ยมันก็นั่น
นี่เวลาเราทำบุญแล้วเราต้องติดธง
อาจจะมาตั้งหลักได้
ขา
อันนี้ไว้นะคะ คือแสดงว่า
ไปอย่างเงี้ย
ได้ทำบุญให้แล้ว
ถึง10 โมงเช้าเราก็นึกเราเอ้า
แล้วก็ธงนี้
ใช่เหรอบ้าหรือเปล่า
ให้
ไม่แต่ตอนแรกมันก็นั่นไงความหมายมันีแบบเฮ้ยอะไรวะ
แล้วก็ตรงนั้นมันม เงื่อน
ใช่
มันใจหายอยู่นะ
หลายเติบอยู่
นั่นแหละขาม้อยไปเลยยืนอยู่ขาเหมือนจะล้มทั้งยืน
เป็นค่อยมาขุดก็ได้ ถ้าต้องเอานะก็พูดแล้ว
กำลังเขากำลัง
ต้องเอาตรงนี้ ห้องนี้เก็บตรงให้ดี
ไอ้นี่อยู่กับปู่มุนีไงเรื่องพวงหลีดกัน
กำลังฟัดกันได้นั่น
ประมาณนั้นแหละโอ้โห
ตอนที่ทำบุญน้อยครับผมเลยมาฟังคนเดียว แล้วตรงใต้นี้จะมี
อันนี้มาต้อง ขนุน
ฝากไปกับ เจ้าที่เจ้าดินเจ้าทางฝากไปให้น้องเนาะ แม่ธรณีฝากไปให้น้อง พอถึงเวลาแล้วก็เราก็จะมาขุดแล้วก็เอาผ้า
อยู่ไอ้นี่
ปิวมาเนาะ
ใช่จังปะขึ้น
เดินทาง
ค่ะขึ้นนี้ก็ได้ ขึ้นทางใหญ่เลยสบายดี ต้นขนุนนะเอาขนุนไปซุปเอาไปแกง ไม่ได้ออกไปดูที่สวนว่ามัน เยอะไหมอันนี้ต้นยอดคอนแคนนะนี่อาจารย์ไม่ได้ตัดมัน อันนี้ต้นมะไฟ ส้มโอต้นมะไฟ หนีก่อนเขาเด้อ มาหนีจากละมาหาของกินก่อน พระอาจารย์เห็นอะไรก็จะเอามาปลูกเพราะนี่ต้นใบเตยอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
ไปแล้วทำไมป้าถอน
ค่ะปะ <coughs> อันนี้เขาต้น
ถอนไปก็ไม่เรียก
เขาบอกว่าต้นอะไรนะที่แม่พระพุทธเจ้าคลอดอันนั้นนี่ต้นอันนี้ ต้นสละ หนูบอกสละกินไม่ได้ <laughs> สละกินไม่ได้หนูไม่ปลูกหนูจะปลูกแต่ของกิน <laughs> ขวางเธอเด้อถ้ากินไม่ได้จะไม่ปลูกนะ ปลูกประดับหนูจะไม่ปลูกหนูจะปลูกแต่ของกินถ้ามี แต่อย่างนี้ก็ยังไม่ได้ไปดูแลของกินเลยตายหมดแล้วมั้ง บอกตะมอกไปสูบน้ำขึ้นรถหน่อย มันมีสะเดาวจืดอาจารย์อยู่นะ ดูดิ เป็นดอกหรือยัง ปีกายนี่เป็นปีนี้ไม่เป็นเหรอ?